ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เข้าสู่ช่องหนุ่มชลคนอีสานอีกคือเก่านะครับ มื้อนี้หนุ่มชลก็สิพามา ทำหยังกินอีกคือเก่าเป็นแกงบวบครับหมูบวบคือเก่าครับหมูบวบรอบสองครับ แกงบวบรอบสองแต่ว่าเป็นชุดใหม่นะครับเด้อ หน่วยหน่อยกูเก่าอยู่มื้อนี้ หน่วยหน่อยกูเก่านี่แต่ว่าสิแกงให้มันได้ถ้วยหนึงพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยถ้วยบักใหญ่บักใหญ่พุ่นน่ะถ้วยเดือดพุ่นน่ะพี่น้องนี่แกงใส่กบ กบแม่เพิ่นฝากมาให้เพิ่นนอกเพิ่นนอกน้ำไอ้นอกเย็นมาเนาะ เพิ่นเปาะหัวแล้วเพิ่นก็นอกเย็นมา ก็ก็สิใส่ผักกะแยงนี่แหละคือเก่าเลยครับผักกะแยงยังงามๆอยู่ครับเอามาได้ห้าหกมื้อได้ยังงามเสยอยู่เพราะว่าผม เอาห่อ เอากระดาษห่อแล้วก็เข้าไว้ในตู้เย็นเนาะ จะได้กินได้พอดีไปซื้อพริกตลาดมาเหมือนกัน ใส่พริกนะครับ ตะไคร้เพิ่นก็ฝากมาแต่บ้านอุบลพุ่นเด้อครับนี่ครับ บางทีครับตาสวรรค์บ่ตะไคร้หอมตะไคร้ตะไคร้แน่นี่หอมตะไคร้มาแต่บ้านเฮา บ่คือหัวขาวๆอยู่ในตลาดเด้อครับ อ่ะพี่น้องก็เฮาไปเริ่มต้นกันครับพี่น้องเดี๋ยวผม จะพา ไปฝานอันนี้ก่อนแต่ว่าตัวนี้ก็ต้องแช่ซะก่อนเนาะมันยังเป็นน้ำแข็งอยู่ครับกบนี่สิแช่ให้น้ำแข็งละลายจังมาฝากครับพอดีล่ะฝานเปลือก ฝานเปลือกซอยอ่าแล้วก็มา หั่นหั่นให้มัน หั่นตอนพอดีก่อนเนาะครับเนาะ อ่ะเริ่มต้นก่อนพี่น้องไปไป อ่ะเดี๋ยวผมไปฝานเปลือกมาก่อน มัวแต่เบาพี่น้องมัวแต่เบาบ่ได้เปิดไมค์ลืมเปิดไมค์ พี่น้องเลย อืม ลืมเปิดไมค์ขอโทษขออภัยครับนี่ครับ บวบบ่แม่นบ่แม่นบักบวบเฒ่าเด้อครับบ่แม่นบวบเฒ่าเด้อบวบมันหน่วยใหญ่ซื่อบ่ได้แก่เด้อครับเด้อ อันนี้ห้อยเสียบมันครับเพิ่นต่อยเพิ่นหยังมันอยู่สูงเนาะต่อยลงมา ก็ตกลงมาใหม่เสียบบ่เป็นหยังครับมันบ่ได้เน่าเด้อครับแค่ว่ามันดำไปซื่อบ่แม่นมันดำเน่าเสีย ครับ ตัวนี้ได้อยู่ครับใส่ได้อยู่ครับ มื้อนี้ผมสิพามาแกงใส่กบมื้อนี้ มื้อนั้นเฮ็ดตอนใหญ่โพดมันบ่อยากอันนั้นเนาะ <laughs> บ่อยากรวมปากพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เอาตอนน้อยกว่าเก่ามื้อนี้ เวลาเฮาสดมันบ่อยากรวมปากปานใดครับ นี่ครับ มันมันดำนี่บ่แม่นมันเน่าเด้อครับพี่น้องแต่ไม้เสียบมันนะแนวมันอยู่สูงเนาะ เพิ่นเพิ่นต่อยเอานะ มันสิอยู่เทิงกกไม้จังซี่นะครับ มันอาจสิขึ้นนำกกไม้กกตอกเนาะเพิ่นต่อยว่ามันตกลงมาไม้เสียบมัน มันก็เลยเป็นรอยดำเนี่ยบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังมันมันบ่ได้เน่าครับ เฮาบ่มักเฮาก็ปาดออกก็บ่เป็นหยัง บ่มักก็ปาดออกพี่น้องบ่เป็นหยังใด ของบ้านๆเฮาบ่มีสารเคมีหมู่นี้ เพราะว่าเพิ่นปลูกธรรมชาติอยู่หน้าบ้านเพิ่นครับปลูกอยู่บ้านเพิ่น แม่เพิ่นปลูกอยู่อุบลนะครับบ้านเพิ่น ปลูกอยู่ปลูกใส่เสาไฟฟ้าไว้อยู่หน้าบ้านไว้ปลูกใส่กกไม้ขึ้นกกพร้าวพุ่นเด้ <laughs> บวบขึ้นทุกกกพร้าวแล้วบวบม่วน พอดีพอดีครับพอดีแกงหมกบวบหอมนี่ครับแบบบ่แก่เลยครับพี่น้อง เดี๋ยวผมขอปาดจังสิสับกบมาใบเนาะ กบก็บ่ทันละลายอยู่ยังเป็นน้ำแข็งอยู่พี่น้องเอ้ย ฟ้าว เนาะ เอาเอาไว้นี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวผมไปสับกบก่อนไปเตรียมอุปกรณ์วัตถุดิบไว้มันครบซะก่อนจังไปแกงพร้อมกันครับ จังลงหม้อพร้อมกันครับ ครับพี่น้อง <coughs> มาสู่จออีกเนาะ ผมก็ได้ค้างหม้อไว้เนาะ หม้อเดือดได้แล้วครับ มาใส่พริกลงไปครับพี่น้อง ใส่พริกลงไปใส่พริกลงไป อันนี้แกงบวบภาคสองเด้อครับภาคสองบ่แม่นภาคแรกเด้อพี่น้อง พ่อใหญ่ห่านี่เอาคลิปเก่ามาลงว้าวสิว่า <laughs> ภาคสองครับภาคสอง อืมมันบ่เบิดเฮ็ดจังไดเนาะ บ่เบิดก็แกงใหม่ตอนตัว เฮ็ดจังไดมันแซ่บ มันหน่วยใหญ่ครับพี่น้องแกงทีละหน่วยก็พอแล้ว อ้าว คั่วบ่ใหญ่เนาะ <coughs> คั่วบ่ใหญ่ครับมันก็ธรรมดา <coughs> เฮ้ยโอ้ เป็นแนวนี้วะ เปิดพัดลมก่อน เดี๋ยวเราคั่วพริกให้มันออกซะก่อนครับให้มันออก คั่วพริกกับกระเทียมก่อนพี่น้อง พริกให้มัน ออก น้ำพริกออกก่อนครับ เกลือนี่ก็ใส่ได้ครับเกลือนี่ใส่จัก เครื่องช้อน แกงพุ่นล่ะพี่น้อง เพราะว่าเราต้องใส่เกลือไว้ก่อน เพราะว่าเรา บ่ได้เน้น น้ำปลานะพี่น้องเน้นเกลือ ครับน้ำเดือด เอาให้น้ำเดือดแห้งๆครับน้ำเดือดแห้งๆน้ำเดือดจัดๆพุ่นน่ะ โอเคครับโอเค น้ำเดือดสุดๆเดี๋ยวเฮามาใส่กบลงไปครับ กบก็สับมาเรียบร้อยใส่ลงไปเลยพี่น้อง กบบ่ได้ลอกหนังดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเสียดายหนังมัน กบหน่อยเนาะกบหน่อยๆอ่อนๆหนึ่ง เดี๋ยวเราคั่วให้กบสุกก่อนครับคั่วไปเรื่อยๆเนาะให้กบสุกก่อนจึงเอาบวบมาใส่ครับ ครับเอามาปรุงรสไปจักหน่อยครับใส่ปลาร้าลงไปครับ ใส่น้ำปลาร้าไปแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะแป้งนัวครับแป้งนัว แป้งนัวใส่ตามอัธยาศัยครับตามความชอบเนาะ เดี๋ยวเรารอให้มัน กบเปื่อยๆก่อนครับจึงเอา หมกบวบมาใส่เนาะ โอเคครับ เริ่มเดือดกบเปื่อย เติมหมกบวบลงไปเลยพี่น้อง บวบหน่วยเดียวเต็มหม้อเลยพี่น้องโดนหม้อไฟแฟะได้นี่ เออ พูน พูน เต็มหม้อเลย เบิ่งแหน่พี่น้อง เดี๋ยวเราปิดฝาไว้ได้ครับปิดฝาให้บวบมันยุบเนาะ เพื่อเราเร่ง อุณหภูมิเนาะ อ่ะปิดฝาไว้ก่อนครับสักพักเราจะมาเบิ่งกัน นะ มาเปิดเบิ่งพี่น้องโอ้ ยุบเด้อครับ ที่เด็ดครับที่เด็ดใส่ผักกระแยงหอมๆลงเลยครับพี่น้อง ปิดแก๊สเลยครับปิดแก๊สเลย เออปิดแก๊สเลยหวานโอเคเลยพี่น้องเรียบร้อยแล้วซ้ำนี่ เดี๋ยวให้ผักกระแยงยุบก่อนปิดฝาไว้เอาความหอมมันก่อนครับ รสชาติก็เรียบร้อยครับเดี๋ยวโอเคเลย เนาะ รสชาติก็โอเคเลยเลยซิมเบิ่งใหม่ก่อนอย่ามันบ่คัก อืม หอมกลมๆขนาดเลยครับพี่น้องเอ้ย รสชาติได้พอดีอ่ะ อ่ะขอบคุณหลายๆครับขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับเด้อ ขอบคุณทุกซับทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าด้วยครับเด้อแกงหมกบวบใส่กบคือเก่าหั่นน่ะพี่น้องแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ กบหน้ากบหน้ากับหมกบวบหอมบ้านเฮา